เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ยอม เราจะไม่มีทางแพ้ พร้อมไหมครับ ลุยกันเลย มันจะอยู่ตรงกลาง ถ้าเราจะ peak ก็คือ peak ไปเลยอย่างเงี้ยแล้วเล่นก็ต้องเล่นให้ใหญ่
ถ้าจะเล่นขนาดเนี้ย สตูที่ไปดูน่าจะยากด้วยนิดนึง แต่คือ มันต้องแลกด้วย budget ตอนนี้คือมันหาสตูได้ถูกที่สุดเท่าที่จะหาได้แหละ
มีเวลาสามวันกับการเตรียมการไลฟ์สดครั้งแรก เพิ่งหาสตูได้ ยังไม่ได้อะไรเลย
เราไลฟ์ครั้งแรกคือเราไม่ใช่แค่เอามือถือไลฟ์ระบบต่างๆ จัด organize ยังไง ภาพมันจะออกมาเหมือน mood creative ที่พวกเราเสนอมาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ตอนนี้กำลังวัดขนาดสตูอยู่ ว่ามันเป็นไปได้อย่างที่ภาพที่เราคิดไว้ไหม
กังวลกังวลจริงๆว่าแบบ มันจะทำได้ไหมเป็นครั้งแรกของเราอะเป็นความยาก
ของทุกคนในออฟฟิศ
ทีนี้เมื่อเช้าก็มีการประชุมเอ็มนะจริงๆนะอันนี้พูดแบบ คือเห็นตรงข้ามกับพี่เอมากคือด้วยระยะเวลาแล้ว scope งานอะ ยังไงก็ไม่ทันเอาตรงๆไหมไม่อยากให้รีบตอนนี้เลยอะแล้วก็ budget บานนี่เหมือนกันบานแน่
มันไม่เสร็จสักเรื่องเลยพ็อปเอ่ยตะกร้าร้านเอ่ย
พี่อะติดตะกร้าไม่ผ่านมันเป็นเพราะอะไรไม่รู้เมื่อวานนั่งทำแต่เมื่อวานนั่งทำทั้งวันเลยนะไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านมันมันมี keyword บางอย่างที่ทำให้เราไม่ผ่านโดยที่เราไม่รู้ว่าทำไม
เป็นไรวายุ
เมื่อกี้กระโดดเกินไป
เอ้าแล้วพรุ่งนี้จะได้ไหม
ต้องได้ ถ้าสมมติเดินไม่ได้อะเอาไงอะ
โอเคอ่ะเราเคาะโลที่นี่แล้วนะครับ
ครับ
อ่าเรื่องโลผ่านเรียบร้อย เราเลือกแล้วว่าแบบเราจะไม่เปลี่ยนอาชีพอีกเราจะเป็นพ่อค้า ให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็จะเป็นแบบเอาฤกษ์เอาชัย
ตอนนี้เราจะเริ่ม run through แล้วครับตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยแล้วเราจะลองซ้อมใหญ่ก่อนก่อนจะเริ่มไลฟ์จริงตอนหนึ่งทุ่มนี้ปัญหาก็ค่อนข้างเยอะอยู่แต่ค่อยๆแก้กันไปครับ
เราผ่านการเป็นพ่อค้ามาแล้วแต่ว่าพอมาเป็นพ่อค้าในช่วงเวลานี้ที่การแข่งขันมันสูงมากอะไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายเลยแต่นี่จะเป็นอาชีพที่แบบจะไม่เปลี่ยนอาชีพแล้วจะยืนหยัดอยู่ตรงนี้จะเป็นพ่อค้าไปตลอดเลย <laughs> ใครที่แบบอยากร่วมงานและเชื่อฝีมือ production ของเราก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ไม่ต้องซื้อแถมให้เลยถ้าซื้อสบู่ห้าก้อนสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทครับ แต่เราดูแค่นี้ทุกคนก็รู้แล้วใช่ไหมว่าสบู่คุณภาพจริงๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย ปฐมพยาบาลก่อนนะคะ ฮะ
เลิศเลย
ได้ได้แผลเลย มีพลาสเตอร์ไหมมีใครมีพลาสเตอร์หาให้หน่อย ว้ายแผลใหญ่เลยอ่ะ
ตอนที่ล้มตอนแรกใช่ไหมตกใจคิดว่าแผลจะไม่ใหญ่ พอไปเห็นใกล้ๆพลาสเตอร์อะติดไม่อยู่อะเพราะว่ามันใหญ่แต่ยอมใจมากเลย หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการไลฟ์ครั้งแรกของพี่เอจักรพรรดินะคะ
ได้ เนื้อออก <laughs> เนื้อหลุดเลยอ่ะสนุกจนเกินไป ขอบคุณทุกการสั่งซื้อ วันนี้เป็นวันแรกถือเป็นวันที่เราได้รับ ความไว้วางใจได้รับการสนับสนุนล้นหลามมากเหลือเกิน ขอบคุณมากครับไว้พบกันนะครับ สวัสดีค่ะถ้าไม่เจ็บเข่านะน่าจะยาวกว่านี้อันนี้เจ็บเข่านี่แผลใหญ่ไหม
อันนี้ขนาดเจ็บเข่านะเนี่ย ใหญ่มาก
แผลใหญ่มาก ไม่เป็นไร เดี๋ยวสู้ต่อเจอกันอีกที สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด พฤศจิกา สนุกแน่นอน เนี่ยทุกคนรู้ไหม วันแรกในการไลฟ์สดใน TikTok อะยอดคนดูไม่ลดและที่สำคัญ เราทำหมื่นบ้านแตกตั้งแต่วันแรกเลยนะ
คนลุก
หมื่นบ้านแตกตั้งแต่วันแรกเลย ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับ